สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับพบกับคุณครูนะครับ ครูวัชระยาวิชัยนะครับ วันนี้คุณครูได้ยินมาว่าเขามีการจัดนิทรรศการสำรอง Data ในรูปแบบ Metaverse เอ๊ะมันจะเป็นยังไงกันนะ เดี๋ยวเราลองไปเที่ยวชมนิทรรศการกันเลย ไปครับ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอแปลงร่างเป็นอวตารก่อนนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย นักเรียนสามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการได้ตามลิงก์นี้นะครับ โดยเปิดเบราว์เซอร์ พิมพ์ ยู อาร์ แอล แล้วกด Enter ครับ จากนั้นให้นักเรียนตั้งชื่อตัวละครของนักเรียนนะครับ ตัวอย่างตั้งชื่อว่าเทสนะครับ แล้วก็กดดัน เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ห้องเรียน Metaverse เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเยี่ยมชมห้องเรียนได้แล้วนะครับ ตอนนี้คุณครูก็อยู่ใน Metaverse นะครับ ในงานนิทรรศการการสำรอง Data นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนิทรรศการสำรอง Data นะครับ สำรวจความรู้ก่อนเรียน นักเรียนรู้จักอุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูลอะไรบ้าง ถ้าผู้ปกครองซื้อสมาร์ทโฟน เครื่องใหม่แทนเครื่องเก่าที่ใช้อยู่ นักเรียนคิดว่าจะแนะนำให้ผู้ปกครองบันทึกข้อมูลใดจากเครื่องเก่าบ้าง นักเรียนสามารถกด pause วิดีโอเพื่อตอบคำถามได้นะครับ เก่งมากเลยนะครับ ไปดูแนวคำตอบกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้เก็บข้อมูลนะครับ ตัวอย่างเช่น Flash Drive หรือ ยู เอส บี Flash Drive นะครับ หรือเก็บเอาไว้บนคลาวด์ แล้วก็ควรเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ ก็คือข้อมูลเอกสารรูปภาพวิดีโอเป็นต้นนะครับ เขาบอกว่านักเรียนสามารถศึกษาความรู้เรื่องการสำรองข้อมูลตามป้ายบอกทางได้เลยนะครับ นี่ไงเอ่ยป้ายบอกทางใช่ไหม โอเค ไปกันเลยนะครับ เจอแล้วนะครับ ไปดู ป้ายแรกกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อหนึ่งใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัย ข้อสองบอกแนวทางการสำรองข้อมูล ไปดูป้ายต่อไป การสำรองข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราไปรู้ นะครับว่าการสำรองข้อมูลเนี่ยคืออะไรไปดูป้ายต่อไปครับ การสำรองข้อมูลหรือ Backup Data สำคัญอย่างไร เนื่องจากในช่วง วันที่ผ่านมานะครับ ได้มีการกระจายของมัลแวร์ที่เป็นอันตรายจำนวนมากและมัลแวร์เหล่านี้ประเภทหนึ่งเนี่ยที่สามารถสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากให้กับข้อมูลที่อยู่ภายในคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้งานและการที่จะนำข้อมูลกลับมาเป็นอย่างเดิมนั้นต้องจ่ายเงินให้ผู้ไม่หวังดีซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงนั่นก็คือ Ransomware เอ๊ะ Ransomware คืออะไรนักเรียน เราไปดูกันนะครับ Ransomware คือ เป็นมัลแวร์ประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีลักษณะการทำงานแตกต่างกับมัลแวร์ประเภทอื่นๆคือไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อขโมยข้อมูลของผู้ใช้งานแต่อย่างใด แต่จะทำการเข้ารหัสเพื่อ ล็อกไฟล์ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสารรูปภาพวิดีโอ ผู้ใช้งานจะไม่สามารถเปิดไฟล์ใดๆได้เลยหากไฟล์เหล่านั้นถูกเข้ารหัสอยู่ ซึ่งการถูกเข้ารหัสก็หมายความว่าจะต้องใช้คีย์ในการปลดล็อกเพื่อกู้ข้อมูลคืนมา ผู้ใช้งานจะต้องทำการจ่ายเงินตามข้อความเรียกค่าไถ่นั้นที่ปรากฏ โดยข้อมูลหรือข้อความเรียกค่าไถ่จะแสดงขึ้นหลังไฟล์ถูกเข้ารหัสเรียบร้อยแล้ว จำนวนเงินค่าไถ่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยเบื้องต้น ก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เหรียญนะครับโดยประมาณ และการชำระเงินจะต้องชำระผ่านระบบที่มีความยากต่อการตรวจสอบหรือการติดตามนั่นเองเช่น การโอนเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์ PaySafe Card หรือ Bitcoin เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับการชำระเงินก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ไม่หวังดีจะส่งคีย์ในการปลดล็อกไฟล์ให้กับเรานะครับ โอ้โห นักเรียนดูสิครับ วิวสวยมากเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ โลกเสมือนจริง Metaverse เราไปดูต่อครับ สิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญมากโดยที่ขาดไม่ได้ในการดูแลรักษาข้อมูลของผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ รวมถึงข้อมูลอื่นๆนะครับ ที่มีอยู่ภายในคอมพิวเตอร์ จะต้องทำไปควบคู่กับการป้องกันมัลแวร์ นั่นก็คือสำรองข้อมูลหรือเรียกว่า Backup Data นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญในส่วนนี้ ทำให้เมื่อเกิดความเสียหายของข้อมูล อาจติด Ransomware และไม่ได้มีการสำรองข้อมูลไว้ ทำให้ต้องยอมที่จะเสียเงินให้ผู้ไม่หวังดีเพื่อให้ได้ข้อมูลนั้นกลับมานะครับ เราควรมีการสำรองข้อมูลอยู่เป็นประจำเพื่อป้องกันมัลแวร์เรียกค่าไถ่หรือข้อมูลที่สูญหายนะครับ ข้อมูลสูญหายนะครับ อาจเกิดได้จากฮาร์ดดิสก์เสียหาย เครื่องติดมัลแวร์ หรือเราเผลอลบไฟล์โดยไม่ได้ตั้งใจ หรือแก้ไขไฟล์ผิดพลาดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน สำหรับเรื่องของการสำรองข้อมูล เป็นประโยชน์มากใช่ไหมล่ะครับ สำหรับในการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเรา เราไปดูต่อนะครับในวันนี้จะมาแนะนำการสำรองข้อมูลด้วยวิธีต่างๆนะครับ เราไปดูวิธีแรกกันนะครับ ว่าเขาสำรองข้อมูลกันอย่างไรหนึ่งนะครับ การสำรองด้วย ยู เอส บี Stick นะครับ หรือ Flash Drive นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นขนาดเล็กนะครับ ง่ายต่อการพกพาในการใช้งานนะครับ แล้วก็ใช้ ยู เอส บี นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่ทุกๆที่ และสามารถเก็บข้อมูลได้อย่างปลอดภัย แต่ก็หายง่ายอีกด้วยนะครับ และมีข้อจำกัดในการใช้งาน เราไปดูข้อดีกันนะครับ ข้อดีก็คือพกพาง่าย ราคาไม่แพง ใช้ได้กับอุปกรณ์ส่วนใหญ่ ข้อเสียก็คือพกพาง่าย ก็เท่ากับหายง่ายด้วยเช่นกันนะครับ มีปัญหาหากต้องใช้ในระยะยาวด้วย โอ้โห ยู เอส บี นะครับ ใครเคยใช้บ้างนะครับ เราไปดูต่อเนาะ ห้องนี้เราดูครบทุกป้ายแล้วนะครับเจอแล้วครับ ป้ายที่แปด อุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ อันที่สองก็คือ external hard disk นะครับ external hard disk เนี่ยเหมือนกับ hard disk ในเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แต่เขานำออกมาใช้งานด้านนอก นะครับ และพกพาได้ง่ายด้วยสาย ยู เอส บี นะครับทำให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้แทบทุกชนิดนะครับ เราไปดูข้อดีกันเลย นะครับ ข้อดีของเขาก็คือราคาไม่แพงมาก เก็บข้อมูลได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ข้อเสียก็คืออาจจะมีปัญหาไฟล์หาย เกิดจากเราไปเก็บข้อมูลเครื่องที่มีไวรัสมาอีกด้วย เฮ้ ไอเจ้าตัวไวรัสเนี่ยเป็นปัญหา จริงๆเลยนะครับ ไปดูต่อนะ อันที่สามนะครับ Time Machine นะครับ ก็คือสำหรับผู้ที่ใช้เครื่อง Mac นะครับ หรือเครื่อง Time Machine ของ Apple นะครับ เป็นตัวเลือกที่ใช้ในการสำรองข้อมูลอัตโนมัตินะครับ Apple เนี่ย นะครับ สามารถ ใช้ในรูปแบบไร้สายได้ แต่คุณสมบัติเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้กับฮาร์ดดิสก์ซึ่งเครื่องนี้นะครับ สามารถสำรองข้อมูลได้แบบอัตโนมัติ จนกว่าข้อมูลจะเต็มเครื่อง นะครับ เราไปดูข้อดีของเขากันนะครับ ข้อดีก็คือ อัตโนมัติ คือคุณแทบไม่ต้องแตะเจ้าเครื่องนี้เลย ความถี่ของการสำรองข้อมูลเนี่ยมีมากนะครับ แล้วก็สำรองข้อมูลได้ทั้งไดรฟ์เลย ข้อเสียก็คือราคาแพงมากละครับ ใช้สำหรับเครื่อง Mac เท่านั้นอีกด้วย โอ้โห นะครับ มันสุดจริงๆนะครับ Apple เนี่ยนะฮะ เราไปดูต่อ โอ้โห นะครับ สวยงามจริงๆเนาะ ห้อง Metaverse เนี่ยนะครับ เราไปดูต่อนะครับ ไปเที่ยวให้ทั่วเลย อุปกรณ์สำรองข้อมูลอันที่สี่นะครับ ก็คือ Network Attached Storage นะครับ ระบบนี้นะครับเป็นที่นิยมสำหรับองค์กรมากด้วยนะครับ สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายและสามารถใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมาก ได้ในเวลาเดียวกัน ราคาพอประมาณนะครับ หากไม่ได้เป็นแบบไร้สาย ข้อดีก็คือการสำรองอัตโนมัติแบบไร้สายสามารถใช้ได้กับ โทรศัพท์และแท็บเล็ตได้ ข้อเสียก็คือราคาค่อนข้างสูง แล้วก็การติดตั้งเนี่ยมีความซับซ้อนนะครับ เดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ อีกอันหนึ่ง เราไปดูนะครับ คืออะไรเนี่ย Cloud Storage เอ๊ะ Cloud Storage คืออะไรเนี่ย เมื่อสำรองข้อมูลบนเครื่องมันลำบากก็เลยเก็บเอาไว้บนคลาวด์เลยละกันนะครับ และการเก็บข้อมูลบนคลาวด์มีทุกราคาตั้งแต่ฟรีจนถึงราคาแพงนะครับ ข้อดีก็คือ ทำงานอัตโนมัติสำหรับแบบ ฟรีฟรีมีข้อจำกัดมากนะครับ และข้อเสียเนี่ยต้องใช้อินเทอร์เน็ตต้องเอาบัญชีไปเสี่ยงกับแฮกเกอร์อีก เอ๊ะ บางคนไม่รู้จักคลาวด์เดี๋ยวเราลองไปทำความรู้จักคลาวด์กันดีกว่านะครับ ไป ตามมาเลยนะครับนักเรียน เราจะไปให้ทั่วเลย ไปทำความรู้จักกับ Cloud Storage นะครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆเนาะ Cloud Storage นะครับ หากแปลความหมายก็คือการจัดเก็บข้อมูลเอาไว้ในก้อนเมฆ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น เป็นเพียงการเปรียบเปรยตามลักษณะหรือคุณสมบัติของการใช้งาน ซึ่งหากเราจัดเก็บข้อมูลไว้ใน Cloud Storage ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย เราสามารถที่จะดึงไฟล์ข้อมูลที่จัดเก็บข้อมูลไว้ใน Cloud Storage มาดูหรือทำงานได้ตลอดเวลา เมื่อทำงานเสร็จแล้วก็บันทึกไว้ ใน Cloud Storage ตามเดิมนะครับ ไปดูต่อนะฮะ ไม่จำเป็นต้องนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ก็สามารถจัดการกับไฟล์ข้อมูลต่างๆได้ ไม่จำเป็นต้องพกฮาร์ดดิสก์ไปไหนมาไหน ให้ด้วยให้ความยุ่งยากนะครับ ขอมีเพียงอุปกรณ์รองรับการเปิดไฟล์ต่างๆ สักเครื่องหนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือ โน้ตบุ๊กแบบไฮบริดแท็บเล็ต นะครับ หรือสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ โดยใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ Cloud Storage ที่จัดเก็บข้อมูลไว้นะครับ แล้วข้อมูลของเราเนี่ยจะถูกจัดเก็บไว้ที่ไหนล่ะครับ สิ่งที่ผู้ใช้งานยังคลางแคลงใจเป็นสิ่งที่ อยู่ในความสงสัยของใครหลายคนนะครับ ก็คือข้อมูลเนี่ยของตนเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในก้อนเมฆก้อนไหนละกันล่ะ หรือ ความหมายก็คือข้อมูลถูกเก็บไว้ที่ไหน คำตอบก็คือพื้นที่จัดเก็บของข้อมูลผู้ให้บริการที่เราใช้งานอยู่ ไม่ได้ล่องลอยอยู่บนฟ้า หรือไม่ใช่ว่าไม่มีทางที่จะได้รู้ข้อมูลของเรา ถูกจัดเก็บไว้ที่ไหนหรือจัดเก็บไว้อย่างไรนะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ Cloud Storage เนี่ยก็เหมือนกับฮาร์ดดิสก์ของคอมพิวเตอร์นั่นเอง แต่มีพื้นที่สามารถรองรับการจัดเก็บข้อมูลได้อย่างมหาศาล โดยพื้นที่จัดเก็บข้อมูลเรียกว่า Cloud Storage นี้จะถูกติดตั้งและได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ภายในอาคารศูนย์ข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรือเรียกว่า Data Center นั่นเองนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ Cloud เนี่ย ผู้ใช้งานนะครับสามารถเข้าถึงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของตนเองได้ด้วยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ พร้อมทั้งล็อกอินเข้าสู่ระบบ Account ที่ได้รับการอนุมัติ ส่วนขนาดของก้อนเมฆนะครับ หรือความจุของพื้นที่ที่สามารถเก็บข้อมูลนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราเลือกนั่นเองนะครับ ผู้ให้บริการ Cloud Storage นะครับ ก็มีเว็บไซต์หลายเว็บไซต์นะครับ ที่ให้บริการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Google นะครับ ก็มีบริการ Cloud Storage ที่ชื่อว่า Google Drive นะครับ หรือ Windows Live มีบริการที่ชื่อว่า OneDrive เป็นของ Microsoft นั่นเองนะครับ หรือถ้าเป็นสมาร์ทโฟนโทรศัพท์นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น iPhone ของเรานั่นเองก็คือ iCloud นั่นเองนะครับ เราไปดูต่อนะครับ โอ้ ซึ่งบริการบนคลาวด์เนี่ยมีหลากหลายบริการนะครับ เช่น อีเมลนะครับ หรือ Google Sheet หรือ Doc นะครับ ที่สามารถทำงานแล้วก็แชร์ทำงานร่วมกันได้โดยผ่านคลาวด์เลยนะครับ เราไปลองดูตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าอะไรนะเนี่ยนักเรียน ประลองความรู้ทำใบงานเรื่อง Cloud and Com เอ๊ะ คลิกตรงนี้ใช่ไหม โอเค ไปเลย กด yes let's go นะครับ นักเรียนก็สามารถเข้ามาทำใบงานตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับใบงานเรื่อง Cloud and Com ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน เอ๊ะเราไปสำรวจนิทรรศการต่อกันดีกว่านะครับ ไปต่อเลย โอ้โห เราไปดูสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ Cloud นะครับ ในระบบคอมพิวเตอร์หมายถึงพื้นที่บนอินเทอร์เน็ตที่มีไว้สำหรับเก็บข้อมูลและแชร์ให้กันได้ ฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลชนิดหนึ่งที่มีทั้งแบบติดตั้งภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ และแบบพกพาได้ การสำรองข้อมูลหรือ backup นะครับ คือการคัดลอกข้อมูลสำหรับ ข้อมูลที่สำคัญไปเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับ เช่น ยู เอส บี Drive Hard Disk หรือบนคลาวด์ เมื่อข้อมูลต้นฉบับสูญหายหรือถูกทำลาย เราก็สามารถกู้คืนจากข้อมูลสำรองไว้ โอ้โห นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับการเที่ยวนิทรรศการในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้พบกันในบทเรียนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย